สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ วันนี้จอยก็มีแนวทาง หวยรัฐบาลไทยจ้าชุดสองตัวบนล่างเป็นงวดประจำของวันที่ สิบเจ็ด เดือนสอง สองห้าหกห้ามาให้พี่พี เอฟ ซี ของเราได้รับชมตามเคยจ้า เดี๋ยวมาดูผลสรุปของวันที่หนึ่งเดือนสอง สองห้าหกห้ากันก่อนเนาะจ้า พี่พี เอฟ ซี จ้าว่าจอยให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้าจอยเคยสรุปผลไปแล้วรอบหนึ่งเนาะจ้าก็คือวันผลออกเนาะจ้าสำหรับวันที่หนึ่งเดือนสองเนาะจ้าแนวทางรัฐบาลไทยจ้า จอยให้เด่นเจ็ดสามวิ่งลูดจ้าผลสรุปบนออกสามศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์ สามศูนย์จอยเข้าตรงๆเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าสามศูนย์เนาะจ้าอยู่ในชุดกันจ้ามาตรงๆสามศูนย์จ้าเด่นสามรูดสามมาเนาะจ้าสามศูนย์นี่มาสองเด้งเลยเนาะจ้าพี่พี เอฟ ซี จ้าบนสามศูนย์แปดเนาะจ้าสามศูนย์นี่มาในหลักร้อยแล้วก็หลักสิบเนาะจ้าสามศูนย์นี่ออกสองเด้งเลยเนาะจ้าสามศูนย์จ้าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่พี เอฟ ซี ติดตามแนวทางรัฐบาลไทยจ้าคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยจ้าชุดสองตัวบนล่างเป็นงวดประจำของวันที่ สิบเจ็ด เดือนสอง สองห้าหกห้าวันนี้จอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ วันนี้ก็เด่นเจ็ดจ้ะ เจ็ด หกวิ่งรูดจ้าเด่นเจ็ดเด่นหกวิ่งรูดเจ็ดมี เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ด สองหกมีหกเจ็ด หก เจ็ด หกแปด หก แปด หกเก้า หก เก้า หกศูนย์ หก ศูนย์ หกหนึ่ง หก หนึ่ง กันจ้ากันจอยให้ ศูนย์สาม สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ หกสี่ หก สี่ ห้าแปด ห้า แปดหกสอง หก สอง เจ็ดห้าจ้า เจ็ด ห้าตัวเน้นจ้าห้าแปดอยู่ในชุดกันเนาะจ้าชุดชุดกันห้าแปดหกเก้า เจ็ดศูนย์ อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะพี่พี เอฟ ซี จ้าบางครั้งอาจจะเข้ามากบางครั้งอาจจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเข้าตัวใดแบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกจอยได้จ้าจอยจะได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า